บทเรียนนี้นะครับ มาดูวิธีการเพิ่มโดเมนเข้าไปในเว็บโฮสติ้งของเรานะครับ ในกรณีที่ว่าเราอะมีโฮสติ้งอยู่แล้ว แล้วเราไปจดโดเมนใหม่ขึ้นมานะครับ เราก็ต้องทำการเพิ่มโดเมนนั้นเข้าไปในเว็บโฮสติ้งของเราเพื่อทำการติดตั้ง WordPress แล้วก็สร้างเว็บไซต์ใช่ไหมครับ มาเรามาดูวิธีการเพิ่มโดเมนกัน เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็เข้าไปที่เจ้าบริการเหมือนเดิมนะครับผม เข้าไปหลังบ้านเหมือนเดิม เข้าไปที่ HostAtom แล้วก็ล็อกอินครับผม แล้วก็เข้าหลังบ้านเหมือนเดิมครับ มาที่บริการ แล้วก็ไปที่เว็บโฮสติ้งของเรา เสร็จแล้วกดที่ Manage Domain เว็บโฮสติ้งหนึ่งเว็บเนี่ยไม่ได้มีได้แค่หนึ่งโดเมน ก็แล้วแต่เจ้าบริการนะครับ บางเจ้าเนี่ยเขากำหนดเลยว่าหนึ่งโฮสติ้งเนี่ยสามารถมีได้หนึ่งโดเมน หรือ ห้า โดเมน หรือ สิบ โดเมน แต่สำหรับ HostAtom เขาไม่จำกัดนะครับ โอเค มาถึงหน้าเว็บโฮสติ้งแล้ว ก็กดไปที่ Add Domain ครับ เสร็จแล้วกดตรงนี้ Import เว็บไซต์นะครับ แล้วกรอกโดเมนลงไปนะครับ แล้วกรอกโดเมนที่เราต้องการลงไป อ่ะ ผมเตรียมไว้แล้ว ผมขอใช้โดเมนนี้นะครับ วางลงไปแล้วก็กดที่ Add Domain แค่นี้เรียบร้อยครับ แต่อย่าลืมนะครับผม ก่อนที่เราจะมา add domain ตรงนี้เนี่ย เนี่ย ก่อนที่เราจะมา add domain เข้าเข้ามาอยู่ใน hosting เนี่ย เราอ่ะต้องทำการไปเปลี่ยน name server ก่อนนะครับ เปลี่ยน name server ของโดเมนให้ตรงกับเว็บ hosting ของเราก่อนนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนถึงเรา add domain เข้ามาอยู่ในเว็บ hosting แล้ว แต่เราก็ไม่สามารถใช้โดเมนนั้นได้นะครับ ต้องเปลี่ยน name server ให้ตรงก่อนนะครับผมสำหรับบทเรียนนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันบทเรียนต่อไปนะครับ เป็นการสร้าง subdomain นะครับผม